สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวม ในด้านการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เพื่อนๆคะยึดตามหลักลัคนาเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าท่านใดทราบลัคนาตัวเองแล้วดูที่ลัคนาเลย จะเป็นตัวตนเราที่แน่แท้แท้ทรูที่สุดเลยอะค่ะ แต่ถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบลัคนานะคะ ก็ยึดตามหลักราศีค่ะ ราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคมค่ะ ด้วยโยกเกณฑ์อิทธิพลของดวงดาวนะคะ แล้วก็มีการขยับขยายย้ายของดวงดาวเนี่ย ก็เป็นการส่งผลที่ดีนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีกุมนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนเมษายนนี้นะคะ แล้วก็พอเราเปิดไพ่ออกมาพลังงานของไพ่เนี่ยก็ได้สื่อสารสอดคล้องกับ กับสิ่งที่ควรจะเป็นในช่วงนี้ด้วยนะ ต้องบอกว่าชาว เอ่อ ใน ในการโยกย้ายของดวงดาวในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่า เอ่อ ดาวศุกร์นะคะ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยโคจรเดินทางมาทับลัคนาของชาวลัคนาราศีกุมนะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนะ ก็มาทับลัค ดาวพุธก็ไปอยู่ในเป็นเข้าไปอยู่ในดาวเจ้าเรือนการงานหรือเรือนของกระดุมพระนะคะ ที่สำคัญที่สุดนอกจากนั้นแล้วยังมีดาวพฤหัสนะคะ ดาวเจ้าเรือน ดาวเจ้าเรือนการเงินก็อยู่ไปอยู่ในภพลาภะอีก เอาง่ายๆ เอาง่ายๆเลยว่าฟังง่ายๆทั้งหมดทั้งมวลแล้วต้องบอกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมนี้นะคะ จะได้โชคลาภหลายๆอย่างจากเรื่องราวของการเงินนะ เขาเรียก เขาเรียกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนหนึ่งที่เงินหลั่งไหลเข้ามาสู่คุณนะคะ เงินจะเข้ามาในหลากหลายช่องทางนะ ใครที่ทำอาชีพเสริมอาชีพสำรองอยู่ช่วงนี้อาชีพเหล่านั้นก็จะทำเงินให้คุณอย่างดีทีเดียวนะ รวบรวมพร้อมกับอาชีพหลักของเรา หรือนอกจากนั้นแล้วหลายหลายท่านนะคะ อาจจะได้รับเงินมามาแบบฟลุกๆ มีโชคลาภในเรื่องราวของการเงินแบบฟลุกๆนะคะ เช่นบางคนก็อาจจะโอเค มันจริงไม่ได้แนะนำให้ อ่า เสี่ยงโชคอะไรมากมาย แต่แค่พูดไปตามสิ่งที่เห็นนะคะ มีโอกาสได้เรื่องราวเกี่ยวกับตรงนี้ หรือบางคนก็อาจจะได้รับเงินจากคู่ ได้รับเงินจากครอบครัวนะ หรือได้รับเงินจากการที่เราไปทำไปไปเป็นติดต่ออะไรไว้อย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้เงินมาก็ได้เงิน เช่นช่วยใครโดยไม่หวังผลตอบแทน อยู่ดีๆเดือนนี้เขาก็มาตอบแทนคุณนะ ให้ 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 ให้ลาภผลกับคุณได้นะ ต้องบอกว่าเดือนนี้เรื่องราวของการเงินดี ดังนั้นใครที่เคยมีหนี้สินคงค้างอะไรก็แล้วแต่อยู่ก่อนหน้านี้นะคะ จังหวะเวลาเรื่องการเงินตอนนี้ดีจริงๆค่ะ ดังนั้นถ้าได้เงินมานะคะ รีบเอาไปเคลียร์หนี้สินคงค้างเก่าๆ หนี้บัตรเครดิต หนี้บ้าน หนี้รถ อะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้คุณปลดเปลื้องพันธนาการเรื่องราวของการเงินได้ และรับรองว่าจะทำให้การเงินคุณยิ่งคล่องยิ่งดีสุดๆ ส่วนใครดีอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้นะถือว่าแฮปปี้มากๆ หลายๆคนเดือนนี้นะเหมือนได้เงินจาก ได้เงินแบบเหมือนเหมือนคือเรื่องเหมือนว่าเราไปทำอะไรช่วยอะไรใครไว้ไม่นึกไม่ฝันน่ะจะได้ผลตอบแทนแต่อยู่ดีๆเดือนนี้ได้นะหรืออะไรก็แล้วแต่เงินที่มันเรทที่มันช้าไปที่มันควรจะมาสู่คุณเนี่ยก็จะเข้ามาในเดือนนี้นะคะที่ที่เราถอดใจไปแล้วว่ามันไม่น่าได้ฮ้าวเฮ้ยมาเว้ยแต่ไม่รู้จะมากหรือน้อยอะไรไม่รู้แต่อยู่ดีๆคุณจะมีลาภผลฟุกๆในเรื่องราวของการเงินเข้ามาค่ะ ทีนี้เราขอวกเวียนวกกลับมาในเรื่องราวของการงานนะต้องบอกว่าเรื่องราวของการงานในเดือนนี้นะคะไม่ได้ด้อยนะคะต้องบอกว่าเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีกุมท่านใดทำงานเกี่ยวกับเป็นพวกตัวแทนนายหน้านักขายต่างๆงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการติดต่อต่างๆนะคะจะความจะหรือต้องงานที่ต้องใช้เกี่ยวกับการพูดอะนะเพราะว่าการพูดการขายการสื่อสารติดต่อกับผู้คนจะทำความสำเร็จมาให้คุณได้อย่างมากมายทีเดียวนะต้องบอกเลยแล้วก็หรือใครก่อนหน้านี้ปิดการขายปิดการเจรจาอะไรไม่ได้เดือนนี้ทุกอย่างจะสามารถปิดจ็อบปิดงานได้คุณจะได้รับไปตามเป้าหมายที่คุณวาดหวังหรือฝันเอาไว้นะคะ ส่วนท่านใดนะคะมีอาจจะในเดือนนี้อาจจะมีหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่มีการร่วมทุนร่วมหุ้นทำธุรกิจอะไรกับใครมันมีมีมันมีไพ่ที่เหมือนกับว่าคุณจะเปิดอะไรใหม่ๆนะก็ได้รับ partner หุ้นส่วนที่ดีมาร่วมทุนร่วมหุ้นหรือทำอะไรกันแต่ว่างานที่เริ่มทำตอนนี้มันเหมือนกับต้องเหนื่อยก่อนนะคะถึงจะสำเร็จต้องสู้ต้องลุยแต่ก็จะนำพาซึ่งความสำเร็จอันนั้นเข้ามาได้เหนื่อยช่วงแรกอะค่ะแต่จะสบายช่วงปลายนะคะทุกอย่างก็จะเติบโตไปตามเป้าหมายที่ควรจะเป็น ต้องบอกว่าคุณ ในภาพรวมเนี่ยคุณจะได้รับการตอบรับจากผู้คนดีนะลูกค้าที่ไปติดต่อผู้ใหญ่เจ้านาย connection ต่างๆจะให้การเกื้อหนุน support คุณดีมากนะหลายหลายคนเดือนนี้นะคะเติบโตในสายงานหน้าที่งานนะมีความโดดเด่นมากต้องบอกเดือนนี้ชาวลัคนาชาวลัคนาราศีกุมจะโดดเด่นมากมายในเรื่องราวของการงานนะคะเพราะว่าไม่ว่าไปที่ตรงไหนก็จะได้รับความรักความเมตตาอุปถัมภ์ไปติดต่อกับใครคนก็เกื้อหนุนหรือถ้าคุณทำงานประจำงานของคุณก็รู้สึกว่าจะเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะผู้คนจะเมตตาปราณีแต่ไอ้ด้วยความที่คุณโดดเด่นตรงนี้ล่ะค่ะก็อาจจะเป็นอาจจะทำให้ผู้คนที่ระดับรุ่นรุ่นเดียวกับเราเนี่ยอาจจะมีการหมั่นไส้เราได้นะดังนั้นเดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะผู้คนนะเขาเรียกว่าอาจจะมีใครมาหมั่นไส้เราอ่ะคือเห็นเราเด่นกว่าอะไรประมาณอย่างนี้มันจะมีเรื่องราวพวกอารมณ์งุ้งงิงงุ้งงิงเข้ามากวนใจคุณนะดังนั้นเดือนนี้นะคะเพื่อลดความขัดแย้งทั้งหมดทั้งมวลนะคะขอให้เราอย่าได้ไปสนใจเรื่องราวเหล่านี้นะหรือเรื่องไหนคือบางทีเนี่ยด้วยความที่ชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนธาตุลมนะเห็นอะไรไม่ถูกต้องก็จะต้องเข้าไปจัดการเข้าไปเคลียร์เข้าไปดูแลเข้าไปช่วยเหลือดังนั้นเดือนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะอย่าไปยุ่งเอาง่ายๆว่าอย่าไปเผือกนะคะคือมันอาจจะนำพาความเดือดร้อนมาให้เราเราอาจจะทำไปเพื่อความหวังดีแต่เผือกไปเผือกมากลายเป็นว่าสิ่งไม่ดีมาตกที่เราหมดหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของการเงินนะเดือนนี้นะคะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะช่วยใครหรือจะอะไรกับใครก็ขอให้พอประมาณนะคะเพราะไม่งั้นช่วยมันเหมือนกับ มันจะมีเรื่องของของผู้คนนะนำพาความเดือดร้อนให้คุณได้ดังนั้นต้องระมัดระวังค่ะเดือนนี้คุณจะโดดเด่นมากนะคะบางทีความโดดเด่นเนี่ยมันก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษนะดังนั้นต้องระมัดระวังอีโก้ตัวเองด้วยนะคะระมัดระวังอีโก้ส่วนตัวนะคะที่จะมีเข้ามาซึ่งมันอาจจะไปกระทบกับผู้คนโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจอ่ะบางทีเราอาจต้องไปดิวอะไรกับกับคนแต่ว่าเรารู้สึกว่าเขาทำงานช้าทำงานไม่ดีแต่บางทีเราอาจจะพูดไปโดยไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าขอให้ใจเย็นๆนิดนึงนะคือเหมือนว่าอย่าอย่าพูดไปด้วยด้วยมันเหมือนกับมันเหมือนกับคำพูดเราอาจจะไปแสดงอะไรทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจได้ดังนั้นระมัดระวังตรงนี้ค่ะพลังของความอิจฉาริษยาอาจจะมาเข้ามากระทบคุณได้นะไม่ถึงกับอิจฉามากแต่เหมือนมีความหมั่นไส้อะมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาของกับคุณในเดือนนี้ดังนั้นขอให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่อง power ของตัวเองเราเรานิดหน่อยนะคะ เดือนนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้บริวารแวดล้อมของคุณจะดีก่อนหน้านี้คุณท่านใดอาจรู้สึกว่าได้บริวารไม่ไม่ดีหรือบริวารไม่พออาจจะมีการเคลียร์คนเก่าออกไปแล้วได้มีเลือดใหม่เข้ามามาเสริมทัพเสริมงานของคุณให้มั่นคงแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะใครที่ทำงานเป็นทีมเนี่ยต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะได้ทีมเวิร์กที่ดีช่วยต่อยอดช่วยทำให้ผลงานของเราไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จค่ะก็ ทีนี้อืมอ๋ออีกอย่างเลยนะคะต้องบอกเลยเดือนนี้นะชาวลัคนาราศีกุมนะต้องใช้พลังของโซเชียลให้เป็นประโยชน์ใครก็ตามแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องวงการ ไอ ที อยู่แล้ววงการสื่อสารติดต่อ ไอ ที network ปีงานเดือนนี้คุณงานของคุณเนี่ยเขาเรียกเติบโตต่อยอดอย่างดีส่วนใครนะยังไม่ได้เอาธุรกิจของเราเข้าไปในโลกออนไลน์โลกโซเชียลต้องทำแล้วนะคะจะยิ่งเป็นตัวเสริมทำให้คุณแข็งแกร่งมากๆยิ่งขึ้นทีเดียวค่ะ ทีนี้ท่านใดนะที่บอกแล้วถ้าท่านใดรู้สึกว่าเสีย self กับลูกน้องเสียใจเสียความรู้สึกกับลูกน้องนะหรือว่าบริวารของคุณคุณไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะเลือดเก่าผ่านไปเลือดใหม่ต้องเข้ามาย้ำนะคะเดือนนี้คุณจะได้คนดีๆมาช่วยในทีมของคุณนะหรือบางครั้งอาจจะไม่ได้มีคนอะไรมาใหม่แต่คุณสามารถจัดระเบียบจัดระบบเซตระบบสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้มันดีแล้วก็ตอบโจทย์กับท้องตลาดได้อย่างดียิ่งขึ้นนะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ วิญญาณของคนที่ทำงานเกี่ยวกับอาชีพการขายนะคะคุณจะเป็นเหมือน super sales เลยล่ะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคุณจะมีกลเม็ดเด็ดพรายต่างๆใหม่ๆเพื่อมา present ตัวเองขายขายผลิตภัณฑ์หรือว่าเออไม่ใช่ present ตัวเอง present สินค้าหรือมีกลเม็ดใหม่ๆมีเกี่ยวกับเรื่องราวของการขายทำให้คุณสามารถ ได้ลาภผลจากจากการทำงานครั้งนี้ได้อย่างดีมากๆทีเดียวค่ะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะต้องบอกสุขภาพเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมโดยภาพรวมค่อนข้างโอเคนะคะคุณมีพลังนะคุณฟิตคุณทำงานนะแล้วก็คุณก็รู้สึกว่าคุณ alert เป็นพิเศษทีเดียวนะเดือนนี้นะจะทำให้แต่ก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอย่าอย่าหักโหมเกินไปใครที่ชอบออกกำลังกายเดือนนี้เหมือนคุณอยู่ดีจะออกกำลังกายหนักมากเป็นพิเศษดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะอย่าให้อย่าให้มากจนเกินควรนะคะ โดยภาพรวมนะคะสุขภาพของคุณโอเคนะแข็งแรงมีความอ่าแต่แต่อาจจะมีความเครียดเข้ามานิดหน่อยเป็นระยะระยะแต่คุณจะเหมือนกับคราวนี้คุณจะจัดสามารถจัดสรรหรือจัดการได้และทุกอย่างจะผ่านพ้นไปค่ะ ทีนี้ขอวกกลับมาในเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักของชาวลัคนาราศีกุมจริงๆแล้วเนี่ยเก๋ทำเป็นคลิปความรักแยกย่อยออกไปโดยเฉพาะเป็นเจาะลึกในหลากหลายแง่มุมหลากหลายมิติเลยนะ แต่เดือนนี้ขอโปรยหัวเรื่องราวของความรักไว้หน่อย ความรักเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกุมโดยภาพรวมจะเป็นความรักแบบกัลยาณมิตร ถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ใครโสดก็ต้องบอกว่าเดือนนี้คุณจะมีเขาเรียกว่ามีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดี แต่สิ่งเหล่านี้คนที่อยู่แวดล้อมคุณตอนนี้ น่าจะมีใครสักคนที่พัฒนาต่อยอดไปได้เป็นความรักที่เกินเพื่อนได้นะ หรือใครที่ยังอยู่ใน friend zone กันอยู่ในตอนนี้ อาจจะเริ่มมีอะไรดีๆ ชัดเจนขึ้นจากความห่วงใยที่เขาให้เราคุณอาจจะสังเกตเห็นถึงว่ามันมีอะไรพิเศษมากกว่านั้น มาพร้อมกับความห่วงใยในฐานะของเพื่อนนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่นะคะ บอกเลยเป็นเป็นการอยู่ร่วมกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยร่วมกันทำสิ่งดีๆที่มีให้กันค่ะ ยังไงฝากไปดูคลิปเจาะลึกเรื่องราวของความรักด้วยนะจ๊ะ ซึ่งกำลังทยอยออกมาแล้วล่ะค่ะ ก็สำหรับท่านที่มาดูใหม่นะคะ ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel สำหรับท่านที่ติดตามกันมาแล้วนะคะ ฝากติดตามกันตลอดไปเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้นานๆนะจ๊ะ ที่สำคัญฝากแชร์คลิปของเก๋ให้เป็นไปในหลากหลายโซเชียลที่เพื่อนๆมีด้วย ก็จะยิ่งเป็นพระคุณอย่างมากเลยค่ะ สำหรับที่เพื่อนๆที่คอมเมนต์มานะคะ เก๋อ่านนะคะ แต่บางทีก็อาจจะไม่ได้กดหัวใจอะไรไป แต่คราวนี้จะพยายามกด love กดไลค์กด love เพื่อนๆมากๆเลยค่ะ เพราะจริงๆนะรักเสมอนะคะ ที่มีการคอมเมนต์เข้ามา มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามา ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่มีให้แก่กันค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ